กดเลย ไป มาแล้ว เอาว่ะมีเพลงด้วยไม่รู้เพลงดังเกินไปหรือเปล่านะ เอาละครับผมไม่ยอมไปต่อ ใครจะยอมก็ยอมพี่ไม่ยอมเอามาอีกขออีก การทำอาหารได้เริ่มขึ้นแล้วกลิ่นหอมโชยเรียกเหล่าบรรดา สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่อง naklas ไลฟ์และวันนี้นะครับผมพาทุกๆคนมาอยู่ในเกม Supervillain Wanted นะครับผมโอ้โห คือเราเนี่ยจะสวมบทบาทเป็นหัวหน้าเหล่าร้ายได้ไหม <laughs> เพราะเราจะพาแบบเหล่าวายร้ายของเรานี่ครับไปผจญภัยในโลกอันกว้างใหญ่ ผมบอกเลยนะครับตัวเกมเนี่ยมันจะเป็นแนวแบบ idle นี่เดี๋ยวผมพาไปดู map ก่อนนะทุกคนดูดิด่านเยอะมากเลยนะครับตอนนี้ผมเล่นมาเนี่ยมาถึงบท 2 แล้วนะครับผมแล้วจะมีประตูต่างๆให้เราฟาร์มเยอะแยะมากมายนะครับจะมีของรางวัลแล้วก็จะมีโหมดด้วยดูภาพตรงนี้เห็นไหมดูหน้าเราแค่หน้าเราอย่างนี้ก็ดูโซนละกดเข้ามาดูได้เลยนี่นะครับอันนี้คือตัวละครของเรานะครับดูง่ายๆเลยก็คือเราจะเล่นเป็นตัวละครหลักสามารถที่จะพัฒนาตัวเองไปได้นะครับตาม tier ต่างๆแล้วก็พอเราพัฒนาตัวเองไปได้เนี่ยมันจะบอกเลยว่าเหมือนเราจะขึ้น T11 ใช่ไหมครับเราต้องใช้อะไรบ้างซึ่งนะครับผมตัวละครของเราเนี่ยจะมีการเจริญเติบโตแต่ว่าตัวละครของเราเนี่ยตอนแรกเห็นไหมครับเราจะเกิดมาแล้วเราจะสามารถใส่ไวร้ายได้นะครับ1ตัว2ตัวใส่ได้3ตัว4ตัวจนเรามาถึง tier 10ที่ผมถึงอยู่ตอนนี้เนี่ยจะเห็นเลยว่า skin ของผมเนี่ยจะเปลี่ยนไปแล้วนะครับตัวละครเนี่ยพร้อมที่จะออกรบแล้วนะครับผม หัวหน้าทัพของเรานะครับเพิ่ม passive และสุดท้ายนะครับพอมาถึง tier ที่14เราจะสามารถเลือกตัวเองนะครับให้เป็น agent ของแสงก็ได้ซึ่งแต่ละตัวเนี่ยความสามารถจะไม่เหมือนกันเลยเขาจะมีสรุปสั้นๆบอกตรงนี้นะครับตัวนี้คือทำให้ศัตรูอ่อนแออารมณ์แบบสาบ debuff ไอตัวนี้มีความไวเห็นไหมครับความไวซึ่งเราสามารถอ่านได้นะมันจะมี skill เกี่ยวกับการโจมตีทั้ง counter attack แล้วก็นู่นนี่นั่นนะครับทำให้ตัวเกมเนี่ยเล่นแล้วสนุกด้วยเพราะว่าเหล่าวายร้ายที่เราพามาก็จะมีความสามารถแตกต่างกันไปส่วนตัวเราเองก็จะมีความสามารถแตกต่างกันไปอีกด้วยนะครับเราสามารถอัพ tier ของเราได้นะครับซึ่งตรงเนี้ย stat ของเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็น HP Attack หรือ Def เราต้องใช้ตัวเงินนะครับผมในการอัพนั่นเองนี่มาดูทีมผมเลยดีกว่านะครับนี่ผมปลดล็อก tier 10 มาแล้วนั่นก็คือผมสามารถควบคุมเหล่าร้ายได้มากถึง6ตัวนะครับผมอันนี้ก็แล้วแต่เราจะเลือกเลยซึ่งแต่ละตัวเนี่ยทุกคนจะเห็นไหมปั่นมากมีแบบความสามารถที่หลากหลายการตัวนี้เป็นตัว damage นะครับตัวแบกของผมก็คือระดับ epic เนาะทุกตัวละครของเราเนี่ยจะมีความสามารถที่แตกต่างกันและเมื่อข้ามขีดจำกัดแล้วเนี่ยความสามารถจะปลดไม่เหมือนกันวันนี้เราไปสุ่มกาชาด้วยครับทุกคนไม่ต้องกลัวเพราะฉะนั้นแล้วใครที่อยากจะไปดูกาชาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับเราด้วยกระทืบไลค์ให้กับเราด้วยนะครับและก่อนที่เราจะไปอีกนิดนึงผมขอนิดนึงนิดเดียว นะครับผมตัวเกมนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะพาไปดูระบบหลายอย่างเพราะว่าเนี่ยเดี๋ยวผมจะให้ทุกคนดูนะอย่างเช่นอย่างเงี้ยเห็นไหมตรงเนี้ยเป็นเครื่องพิมพ์อุปกรณ์เห็นไหมครับว่าตัวเนี้ยพิมพ์อุปกรณ์เลเวล5ได้ ซึ่งมันจะมีโอกาสพิมพ์อุปกรณ์สุ่มมาทั้ง common uncommon ระดับ rare แต่เราผลิตระดับม่วงได้แค่ 1% นั่นคือเป็นที่มาว่าทำไมผมถึงใส่อุปกรณ์สีฟ้าอยู่นั่นเองใช่ไหมครับเวลาคุณเล่นเนี่ยตัวละครเราก็จะฟาร์ม auto เนาะแต่จริงๆเราสามารถไปได้ไกลกว่านั้นนะครับก็อย่างที่บอกว่าเราสามารถไหลตามพื้นที่ map ไปได้อีกแล้วยังไม่พอนะครับตัวระบบเกมเนี่ยยังมี dungeon ให้เราเข้าไปนี่กดเข้ามาดูได้นะครับผมนี่เงินนะครับผมสามารถเอาไปอัพตัวละครนะครับ Attack Defense นะครับต่างๆนานาของตัวหลักของเราของ agent นะ2เอาชนะอันธพาลตรงนี้ก็คือเราอยู่ tier 10ใช่ไหมเราต้องทำไปเนี้ยทุกวันนะเพื่อที่จะมาอัพ tier ตรงนี้นะครับผมเห็นไหมเนี่ยเหรียญเนี่ยตรงนี้นะเราต้องใช้นะครับต่อให้เราเลเวลถึงแต่ถ้าเราไม่ได้ลง dungeon เราก็จะอัพ tier ตรงนี้ไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็อย่าลืมเข้าไปอัพ tier กันด้วยนะครับต่อมาเป็นแบตเตอรี่นะครับผมตัวเนี้ยแบตเตอรี่นะครับผมเอามาเพื่อ recharge ให้กับเครื่องปริ้นของเราในการทำชุดออกมาได้เยอะแยะเพราะว่าเมื่อกี้มีโอกาสออกของม่วง 1% ถูกต้องไหมเราเลยจำเป็นจะต้องออกให้ได้เยอะที่สุดเนี่ยเขาจะ re นะเราจะลงได้ตามจำนวนนี้เราดู ad ได้ด้วยเรานั่งดู ad ได้นะครับก็คือเล่นทั้งวันอย่างที่ผมบอกอะถ้าเรานั่งดู ad ด้วยก็จะลงเพิ่มได้อีก2ครั้งมั้งผมเคยดูสูงสุดมันได้อีก2ครั้งนะครับตัวนี้เอามาปลด limit break นะครับขอย้อนกลับมาตัวที่ทีมของเราเนาะเมื่อกี้เนี่ยเราจะสังเกตเห็นได้ว่าตัวละครของเราเนี่ยจะล็อกอยู่ตรงนี้นะครับเรียกได้ว่าตึงกว่าเดิมเนี่ยแล้วเวลาเราอัพเนี่ยบางทีเราอัพ tier หรืออัพอะไรที่มันเป็นของขนาดใหญ่เราสามารถลง dungeon นี้เพื่อเพิ่มเวลาในการ skip ได้นั่นเองนะครับผมและสุดท้ายครับอันนี้เป็นการแข่งขันพลังนะครับทุกคนจะได้ของรางวัลฟรีนี่ดูเพชรในการอัพตัวละครนะครับเราจะยิ่งเก่งขึ้นเก่งขึ้นผ่านด่านผ่าน map ได้มากยิ่งขึ้นครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปสุ่มกาชาเอ้ยเดี๋ยว ลืมเรื่องเครื่องพิมพ์อุปกรณ์อีกนิดนึงนะครับผมเจ้าตัวเครื่องพิมพ์อุปกรณ์เนี่ยผมจะบอกไว้ว่ามันสามารถอัพได้ด้วยเห็นไหมครับเราสามารถที่จะเพิ่มเจ้าตัวนี้เนี่ยให้มันเต็มนะครับเอาแล้วหามาจากไหนยังไงล่ะครับพี่ผมอยากรู้เนี่ยครับเวลาเราสแกนออกมาเห็นไหมมันจะได้อันนี้คือเราดีขึ้นนะครับเลเวล58 tier เดียวกันความสามารถเดียวกันแต่เนี่ย top tier กว่าเพราะมันเลเวล58เราสามารถใส่ได้เลยแล้วอันเก่านี้เราก็ทำการย่อยเห็นไหมครับนี่มันก็จะมาอยู่ใน inventory ของเราแล้วทีเนี้ย42020 ที่ผมบอกใช่ไหมครับเมื่อกี้มันก็จะขยับมาแล้วแล้วอย่างนี้นั่งกดทั้งวันเลยเหรอไม่ต้องไปทำอะไรกันแล้วนะครับมีระบบ auto ให้นี่คุณสามารถสุ่มเลยตามเกรดเลยครับต่อไปนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูระบบกาชาของเรานั่นเองนอกจากเราจะมีเหล่าร้ายแล้วเรายังมีตัว sidekick ครับเห็นไหมครับตัวละครข้างล่าง <laughs> มันคืออะไรอะครับจ้าในตัว sidekick เนี่ยอยากรู้จักเหลือเกินนี่เราจะมีตรงนี้ใช่ไหมครับ Villain นะครับแล้วตรงนี้เป็น sidekick เรากดเข้ามาตัว sidekick แต่ละตัวเนี่ยจะมีความสามารถที่แตกต่างกันนะครับอย่างเงี้ยเป็นตัว baby เราจะเห็นได้ว่านุ่งผ้านุ่งไอตัว baby เนี่ยเราสามารถที่จะหามาได้นะครับผมจากการลุยแผนที่โลกนะครับเวลาเราเปิด map ต่างๆเนี่ยจะมีประตูมิติเรามีโอกาสเข้าไปแล้วได้ไข่มันมานะครับจะมีหลากหลายสายเลยนะครับเจ้าตัวนี้เนี่ยจะมีอยู่ 10% นะครับโอกาสที่จะได้มันจะมีอีกแบบหนึ่งก็คือเราสามารถที่จะไปสุ่มมาจากหน้าเว็บเอาละครับผมและนี่เลยนะครับมันก็คือนี่ใช่ไหมจะมีโอกาสมีตัวละครมี Legendary บอกนะครับก็คือเราสามารถที่จะหาเจ้าตัว sidekick ได้จากที่นี่นะครับผมก็คือเป็นระบบ NFT นั่นเองนะครับเราสามารถที่จะซื้อขายไปนะครับไปซื้อจากคนที่เปิดมาหรือว่าสุ่มด้วยตัวเองจุ่มเอานะครับผมแล้วก็เอาเข้าเกมไปพอเข้าเกมไปมันจะติด cooldown นิดหน่อยนะครับผมก็อาจจะวันหนึ่ง2 วันอะไรแบบนี้นะครับใช้เสร็จเราเบื่อเราอาจจะเปลี่ยน tier เปลี่ยนสายแล้วก็เอากลับไปขายได้ตอนนี้ผมเติมมาทั้งหมดนะครับ10แคปซูลเดี๋ยวผมจะสุ่ม sidekick ก่อนที่จะไปสุ่มตัวละครนะครับผมถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเลยกันเลยดีกว่าเอาล่ะครับขออนุญาตจุ่มแบบเน้นๆทุกคนจะเห็นไหมไอตัวนี้มันจะขยับขึ้นขยับลงใช่ไหมครับเราสังเกตตอนที่มันขยับลงไปแตะหูกดเลย ไป มาแล้ว เอาว่ะมีเพลงด้วยไม่รู้เพลงดังเกินไปหรือเปล่านะ เอาละครับผมเป็นแคปซูล1อันแต่ว่าจะจี๊ดไม่จี๊ดเรารู้กันนะครับ sidekick ตัวนี้ถ้าพร้อมแล้วก็กด open ครับ อุ้ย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 ว้าวอาเชล่าเฮ้ยเอาละ เฮ้ย common ทำไมมันดูจี๊ดจังวะทำไมมันดูเดือดจังอะเนี่ยนะครับตัวที่แล้วที่ผมบอกนะครับว่าผมเอาไปใส่ในเกมแล้วนั่นเอาใช้งานอยู่กับตัว epic นั่นแหละอ่ะอีกสักหนึ่งอัน ขอของดีๆให้กับพี่หน่อยมากันแล้วแบกมาให้อุ้ยหล่นลงมาหนึ่งอัน และครับ เดี๋ยวอย่าไปกดตรงนี้เรากดที่ลูกตาโบะ เฉดโดขุมพลัง พื้นหลังเป็น กินนี่คอมมอนไม่ยอมไปต่อ ใครจะยอมก็ยอมพี่ไม่ยอมเอามาอีกขออีก มาแล้วครับ กดปลายหัวเลย โบะ แป้งเฮ้ยเปลี่ยนสีรูบิกต่อไปครับโอ้ยยังเหลือ7แคปซูลอย่าเพิ่งท้ออย่าเพิ่งถอย7แคปซูลเลยนะครับพี่ๆที่น่ารัก เฮ้บ กดตรงกลางครับ โอ้โหตรงนี้แสงมันเรืองรองจริงๆว่ะเนี่ยอยากจะได้สีอื่นนอกจากสีเขียวอะยังไม่ได้ซ้ำสักตัวเลยนะ มันบอกเป็นในๆหรือเปล่าอุ้ยเมื่อกี้มีนะแรคคูนอะ หรือว่ามันจะเป็นตัวเดิมแต่เป็นเกรดที่ดีขึ้นเหรอเมื่อกี้แรคคูนผมยืนอยู่หน้าแบบหน้าปกเลยนะเดี๋ยวผมเปิดให้ดูกดตรงกลางอีกรอบสิ เนี่ยหรือว่ามันต้องไหลไปเนี่ยสีเขียวต้องไปอีกปะเอ้า uncommon นะดิ มาแล้ โอ้โหเป็นเป็ดจีนเอาไปต่อนะครับเลย5โลมันดีนะเหมือนเราได้แกะกล่องจุ่มเลยสนุกดีนะครับไปต่อ ขอดูซิว่าเราจะได้ใช้ตัวไหนถ้าสัตว์เลี้ยงมันคู่กับตัวเราเดี๋ยวผมพอผมถึง tier 14ผมจะได้เลือกสายตัวละครถูกไง ว่าเราจะแบบไปทางไหนดี แสดงว่าตรงนี้ไม่เป็นสีนี้อยู่ตลอดครับดูแค่พื้นหลังก็พออุ้ยชิบะไม่รู้ความสามารถเลยเดี๋ยวเราไปดูความสามารถกันในเกมนะครับเดี๋ยวเราย้อนไปดูความสามารถกันในเกมตอนนี้ขอเปิดก่อนเปิดรัวๆเปิดรัวๆทัวร์ยกแก๊งกดตรงกลางนี่แหละดวงดีนะครับตอนนี้ยังไม่ได้ซ้ำสักตัวเลยนะฮะ เอาละ ฟับ แท็บบี้ต่อเนื่องครับกดคลิกรัวๆกดคลิกรัวๆย้ายมันขึ้นรูปนิ้วครับนั่นคือสูตรของผมนั่นคือสูตรของผมย้ายมันขึ้นรูปนิ้ว เอา ฟับคุณมากนี่แหละครับตัวซ้ำตัวแรกของผมเหลือ2อันละเร็วเหมือนกันนะเนี่ย ไปครับ เฮ้บ กด เยสชาเฮ้ย ชิบะเริ่มซ้ำละ10ตัวนี่เริ่มมีซ้ำออก2แล้วไปครับ เฮ้ยขอแบบแลสักอันดิ โอ้ นกเป็ดน้ำครับอาความิโก้เป็ดน้ำจริงๆนะครับผมจริงๆมันก็ อาความิโก้ เอาละครับเรียบร้อยนี่ผมเห็นไหมเมื่อกี้ผมไปสุ่มมาใช่ไหมครับมันจะมาอยู่ตรงนี้นะครับ inventory นะนี่เข้ามาที่ตัวละครแล้วก็คลังเก็บนะครับผมนี่มันจะซิงค์แป๊บหนึ่งนี่ขอดูเจ้าเป็ดนี้หน่อยได้ปะไม่โอ้ดูความสามารถไม่ได้ต้องนำเข้ามาก่อนงั้นผมนำเข้า2ตัวนี้เนาะโอเคนี่เห็นไหมหากคุณนำเข้าเขาจะบอกเลยว่าจะติด cooldown 48 ชั่วโมงแล้วผมลืมนะครับถ้าว่าพี่ๆเป็นสายแบบนี้นะครับเราสามารถซื้อ item ซื้อชุดจากเจ้าตัว Market Trade ได้เลยปะเดี๋ยวเราไปสุ่มกาชากันต่อเลยนี่จะเห็นว่าทุกคนมีสัตว์คู่ใจเขาแล้วแหละนี่เห็นปะยืนอยู่ข้างตัวละครเขาเย็ดเคเท่ขึ้นเรื่อยๆและตรงนี้เราปรับอัตโนมัติไปได้เลยนะครับให้มันสุ่มไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้ของเลยนี่เรามานี่เรามานี่หลังจากเคลียร์ stage เห็นไหมครับเราจะได้พวกไฟพวกอะไรแบบนี้มาใช้ทำอะไรอะครับจานอัญเชิญนี้ตัวเกมเขาจะมีกิมมิคเล็กๆน้อยๆเหมือนเราไปตะลุยป่านู่นนี่นั่นนะครับผมจะสามารถทำให้เราเนี่ย อ้าว กดผิดกดหาส่วนผสมปลาละนะครับผมก็จะได้ตัวแบตเตอรี่นะครับตัว up stat ของตัวหลักของเราเนาะแล้วก็เป็นวัตถุดิบนะครับผมตัวไฟก็คือค้นหาทรัพยากรเข้าป่าไปนั่นเองนะครับเราสามารถเลือกในการเปิด tier ของได้ตอนนี้600นะครับปรุงอาหาร เอาล่ะ นี่ ช่วยพัดช่วยพัด อ๋อเราปรุงอาหารเพื่อล่อโอ้ แล้วมันมาไงเนี่ยเราก็จะไปค้นหาทรัพยากรมาเราได้ทรัพยากรมาเราก็จะมาปรุงอาหารตรงนี้10 อันนะครับนี่อย่างเงี้ยเราได้มา3ถูกต้องไหมก็คือ3 summon นั่นแหละนะครับผมเราสุ่มทีละ3ปั๊บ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 เราได้มาทีเนี้ยเราก็มาปรุงต่อตรงนี้เว้ย ปึ้มการทำอาหารได้เริ่มขึ้นแล้วกลิ่นหอมโชยเรียกเหล่าบรรดา วายลายให้ออกมา อุ้ยจะได้ง่ายนะสีฟ้าตอนแรกผมนึกว่ายาก อ๋อยากครับผมเนี่ยเขียวทำตัวเอาไปต่อ อุ้ยตาฟ้ามาหนึ่งตัว โอ้โหตัวเดิมแต่ก็ดีนะตัวเดิมอย่างที่ผมบอกนะครับตัวซ้ำเยอะๆจะดีนะครับเกมนี้มันจะแบกได้ ก็ประมาณนี้นะครับอ่ะและอีกหนึ่งอย่างนะครับผมเจ้าตัว sidekick ของเราสามารถนำไปแข่งได้ด้วยนะนี่เห็นไหมของรางวัลนี่เราสามารถเข้าร่วมนี่ครับเราสามารถที่จะพาแก๊งของเราเนี่ยไปแข่งได้แล้วกดวิ่งเลยครับผมเตรียมตัวไป อ๋ออันนี้ผัดแรกเว้ยโอ้โหแล้วเร็วอะแล้วเราเร็วอะ naklas อะดูดิ มาแล้วครับผมแล้วผัดสองแล้วผัดสองผมตึงก็ดีตัวเนี้ยผัดสองผมตึงให้ระวังน้ำไม่ต้องกลัวเป็ดมันสู้น้ำได้อยู่แล้วดิแล้วขึ้นที่หนึ่งแตะโอ้โหอ๋อไอ้นั่น5ไม้มันจะบอกว่าไม้ไหนโอ้ธาตุลมเราน่าจะลงไอตัวให้ตรงธาตุครับอย่างนี้คือน้ำมันชนลมมันไม่ค่อยไหวไงโอ้แมวโอ้ my god โอ้ไอพวกนี้มันมาซิ่งเอาไม้หลังเว้ยมันต้องกระโดดหนีด้วยอุ้ยแล้วผมยังไงเนี่ยโอ้โหจบที่4เอาไป1,500น้องจากที่ผมได้ลองเล่นมาเนี่ยครับตัวเกมเนี่ยนะครับผมเป็นเกมสไตล์แนว idle เนาะไม่ต่อว่าเราปิดเครื่องหรือเราไปไหนอะไรเนี่ยครับตัวเกมเนี่ยก็จะทำการฟาร์มทรัพยากรให้กับเราได้นะครับผมก็คือเหมาะเลยทั้งคนไม่มีเวลาเนี่ยก็เหมาะอยู่แล้วนะครับแต่ใครมีเวลาอยากจะกดอยากจะเล่นนะครับก็มีให้ดู ad ให้ทำนู่นทำนี่นะครับให้เล่นตลอดเวลานะครับแล้วระบบของตัวเกมเนี่ยนะครับผมบอกจะพูดระบบระแวงเลยใช่ไหมมันเป็นระบบบล็อกเชนแต่ว่าไม่ใช่บล็อกเชนเพื่อการแบบแสวงหากำไรการใช้จ่ายนู่นนี่นั่นอะไรนะครับเพื่อความปลอดภัยและความโปร่งใสนะครับในการสุ่มกาชาไอเทมต่างๆของเกมเนี่ยก็จะปลอดภัยอ่ะ เอาเป็นว่าแบบตรวจสอบได้อ่ะนั่นแหละ ก็ประมาณนั้นนะครับผมเอาแล้วก็ฝากเพื่อนๆไว้ด้วยนะครับสำหรับใครนะครับที่สนใจนะครับ Supervillain Wanted นะครับก็มาเป็น agent นะครับผมพาเหล่าร้ายของเราไปตะลุยแผนที่กว้างนะผมไปดูมานะแผนที่ของเขาเนี่ยเป็นโอ้โห10 บทเลยอ่ะทุกคนคิดดูดินี่ผมมาเพิ่ง2 บทเองนะครับก็ฝากด้วยนะครับ Supervillain Wanted เนี่ยตอนนี้เนี่ยครับเปิดให้บริการเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเราสามารถที่จะเข้าไปดาวน์โหลดได้ทาง App Store แล้วก็ Android นะครับก็พูดง่ายๆว่าถ้าคุณใช้ระบบไหนอยู่นะครับก็รองรับทั้งคู่แล้วอย่าลืมไปดาวน์โหลดกันนะครับโอเคครับสำหรับวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับเราเช่นเคยและเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ